สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Glovetex ทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Glovetex รีวิวนะครับวันนี้เช่นเคยนะครับวันนี้พบกับอยู่กับผมนะครับท็อปนะครับมาดำเนินรายการวันนี้อีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับสินค้าตัวนี้นะครับสินค้าตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่าถุงมือกันบาดกันร้อนนะครับคราวที่แล้วเรามีถุงมือกันบาดแล้วนะครับคราวนี้น่าจะมีถุงมือกันบาดที่เพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีกโดยการกันร้อนนะครับหรือชื่อทางการที่เขาเรียกกันว่าถุงมือ Cut Heat Kevlar นะครับหรือไม่ก็ Kevlar นั่นเองนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ ถุงมือเขาจะเป็นสีเหลืองๆนะครับถุงมือ Kevlar ตามชื่อเลยครับเราถักมาด้วยจากด้ายเทป Kevlar นะครับด้าย Kevlar ก็คือด้ายโพลิเมอร์ที่เอามาถักทอกันนะครับตัว Kevlar เนี่ยคุณสมบัติของเขาเลยก็คือมีความแข็งแรงเปรียบเหมือนเหล็กกล้าเลยนะครับแต่ว่ามีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับด้วยความที่ว่าตัว Kevlar ของเขาเนี่ย มีน้ำหนักค่อนข้างเบาและแข็งแรงเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยมีคุณสมบัติกันบาดด้วยนะครับแล้วเราก็ผ่านมาตรฐาน EN 388 Level 4 มานะครับนี่ กล้องเห็นไหม นี่ Level 4 เชียวนะครับ ถุงมือสีเหลืองๆอย่างนี้กันบาดด้วยนะและด้วยความที่เป็น Kevlar เนี่ยเขาก็มีคุณสมบัติกันร้อนด้วยนะครับกันร้อนนะไม่ใช่กันไฟนะครับอย่างเช่นหน้างานที่เป็นหน้างานอุตสาหกรรมเหล็กอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรม กระจกอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันมีทั้งความคมของตัวงานแล้วก็ความร้อนของตัวงานเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยนะครับ ตัวนี้คือตัว Standard นั่นเองนะครับตัว Kevlar Standard นะครับ ตัวนี้จะเป็นกันบาดเลเวล4ผ่าน EN 388 แล้วก็ EN 407 นะครับกันความร้อนนะไอตัวนี้จะเป็นตัว Standard ทุกตัวจะมีเหมือนกันคือเทคโนโลยีนี้ที่เรียกได้ว่า dot finger นะครับเห็นไหมนี่ dot finger จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้เนี่ยเขาจะ วางไว้ตามสรีระของมือเลยเดี๋ยวผมดูวางให้ดูนี่เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนมือของผมเลยตามมือเป๊ะๆเลย เทคโนโลยี dot finger เนี่ย มีสำหรับเพื่อให้เราได้สวมถุงมือได้รู้สึกว่าเอ้ยกระชับขึ้นนะครับใส่ได้สบายมือมากขึ้นใส่ได้ยาวนานมากขึ้นนะครับแน่นไม่หลุดมือนะครับถ้าเป็นถุงมือทั่วไปเนี่ยตรงนี้มันจะลอยนะครับตรงนี้มันจะลอยเพราะว่ามันไม่ได้มีไว้ตามสรีระของมือครับเขาจะเป็นแบบแนวตรงอย่างนี้ไปเลยครับแนวตรงอย่างนี้ไปเลยมันทำให้พอมันไม่เข้ามือเนี่ยมันรู้สึกว่าใส่แล้วมันไม่สบาย ใส่แล้วเมื่อยมือใส่แล้วรู้สึกว่าเหมือนมันจะหลุดนะครับอันนี้คือเทคโนโลยีแรกของเรานะครับคือ dot finger นะครับอีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับยาง ยางตัวนี้เราจะเป็นยางพิเศษนะครับยางตัวนี้เนี่ย เรามั่นใจเลยว่าหลาย ๆ เจ้าเนี่ยไม่มีนะครับ แต่เรามีนะครับ ยางตัวนี้ก็คือเป็นยางที่ทนความร้อนได้นะครับ ทนความร้อนได้มีอายุการใช้งานยาวนานมากนะครับ ประสิทธิภาพสูง ยืดได้ดีทนความร้อนได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นถุงมือกันความร้อนเนาะมันต้องเจอความร้อน โดยปกติของยางเนี่ยเวลายางเจอความร้อนแล้วมันจะย้วยหลุดมือ มันจะย้วยเร็วนะครับ แต่ของเรานี่คือการันตีเลยว่าใช้ได้ยาวนานแน่นอนนะครับ แล้วต่อไปเนี่ยอีกเทคโนโลยีหนึ่งเนี่ยตัวนี้จะไม่มีนะ อีกเทคโนโลยีหนึ่งจะเป็นตัวนี้เลย กล้องเห็นไหมเอ่ย นี่ตรงนี้มันจะหนาหนาเป็นพิเศษนะครับแต่ผมใช้ให้ดูดีกว่า นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่มันจะหนาเป็นพิเศษเลยเนี่ย จะเห็นเป็นสันออกมาเลยนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่า Strong Cord นะครับ Strong Cord รุ่นนี้เนี่ย ลูกค้าสามารถสั่ง adapt ได้นะครับ สมมติว่าลูกค้าอยากได้เป็นตัว standard ที่เป็นกันบาดเลเวล4แต่อยากได้ Strong Cord ด้วยก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเป็นผู้ผลิตเนาะเราสามารถผลิตตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Strong Cord แบบตัวมาตรฐานนะครับ จะมีนี่ครับ EN 3.8 ตัวนี้จะเป็นเลเวล3นะครับสำหรับหน้างานที่ไม่ต้องการกันบาดมากขนาดนั้นนะครับ จะซีเรียสเรื่องบาดตรงง่ามนิ้วมากกว่า ก็จะมีตัวนี้มารองรับนะครับถุงมือตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการแบบตัดเหล็กยกเหล็กยกกระจกที่เราจับเนี่ยครับ ตรงนี้มันมีโอกาสที่เราจะโดนบาดได้ง่ายครับ เราก็เลยเสริมตัว Strong Cord นี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ถุงมือต่อไปนะครับ นี่เราไปเร็วๆเลยดีกว่า อันนี้คือ ถุงมือ Thermodot นั่นเองนะครับแต่ผมใส่นี่ Thermodot เนี่ยจะมีการกันบาดเลเวล3เหมือนกันนะครับสำหรับงานที่ไม่ต้องการกันบาดมากนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ยึดจับสิ่งของนะครับ อย่างเช่น เครื่องจักรหนักๆ เครื่องเจียร์หนักๆ หรือเครื่องเชื่อมหนักๆอะไรเงี้ย ที่เป็นเครื่องที่เป็นเหล็กมีความร้อนด้วย แล้วก็ต้องการการยึดเกาะดีๆ อันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเนี่ย ผมวางนี่แน่นปึ๊กเลยนะครับเนี่ย โยกโต๊ะได้เลย แค่จับลงไปแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า PVC เนี่ยค่อนข้างจะยึดเกาะได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง PVC นี้ไม่ใช่ PVC ธรรมดานะครับ เรา ทำมาจาก PVC พิเศษนะครับ PVC สูตรพิเศษนะครับ ที่สามารถทนความร้อนได้เช่นกันนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกคือถุงมือนี้เอาไว้ใช้หน้างานที่มีความร้อน ถ้าเป็น PVC ทั่วไปเนี่ยละลายแน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างจะทนนะครับ เจอความร้อนได้นะครับ ต่อไปนะครับมาดูตัวนี้เลยนะครับ มานี่ตัวนี้ ใหญ่ดีนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Microtech Kevlar นะครับ กันบาดกันร้อนขนาด 14 นิ้วนะครับ เป็นตัวครอบป้องนะครับข้างในนุ่มๆมากเลยนะครับ ใส่ได้ยาวนานมากๆเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับงานใหญ่ๆงานหนักๆที่ต้องสวมใส่เป็นเวลานานๆนะครับเพราะว่าตัวข้อป้องเนี่ย เขาจะค่อนข้างระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็ไม่แน่นนะครับทำให้มันรู้สึกไม่อึดอัดนะแล้วก็ป้องกันทั้งการบาดทั้งการร้อนเนี่ยได้ถึงแขนเลยนะครับสำหรับงานที่เป็นงานจับเครื่องจักรใหญ่ๆอุ้มเครื่องจักรแบกเครื่องจักรหรือว่าต้องจับเครื่องเจียแบบมีสะเก็ดไฟอย่างเงี้ยครับ สามารถป้องกันได้ทั้งมือเลยนะครับอันเนี้ย เป็นไงบ้างครับ มีใครสนใจไหมครับตัวนี้ อาจจะแบบเป็นลูกค้าเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะครับแต่ว่าใครที่หน้างานค่อนข้างจะต้องการความปลอดภัยเยอะๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ นุ่มด้วยนะข้างในเนี่ยไม่อึดอัดแน่นอนนะครับใส่ง่ายถอดง่ายนะครับไม่ร้อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสินค้าทั้ง4ตัวที่เรานำเสนอไปนะครับมีตัวไหนเหมาะกับหน้างานของลูกค้าไหมมี ตัวไหนที่ลูกค้าต้องการเอาไปลองทดลองใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือว่า Line Microtech ก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับจะมีทีมงานมีฝ่ายขายคอย support อยู่นะครับ วันนี้นะครับก็ขอตัวลากลับไปก่อนนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับและครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรมาอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับสวัสดีครับ